มามาถีบป้าทำไมเนี่ยฮะ
เมื่อคืนมึงไปบะบะโอบะกับใครมา
สวัสดีครับเพื่อนๆผม SDT กลับมากันแล้วนะครับกับรายการแกะตัวอย่างเป็นต่อกับเป็นต่อ อี พี ที่ สามสิบสี่ ครับผม เอาละครับครั้งนี้เรื่องราวของเจมินกับพี่ยมได้มาบรรจบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเรียกว่าสองคู่ผัวตัวเมียเริ่มมีประเด็นกันแล้วนะครับจากที่เราได้คาดเดาไว้จากเรื่องราวที่ผ่านมาถึงว่าเจมินเนี่ยเริ่มจะเอือมระอาพี่ยมแล้วนะฮะแล้วพี่ยมก็ดูเจ้าชู้ขึ้นเรื่อยๆจากที่กลายเป็นถังทองตอนนี้ก็น่าจะกลายเป็นถังขี้แบบเต็มตัวแล้วแหละครับเอาละครับก่อนไปแกะตัวอย่างกันรบกวนเพื่อนๆกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ
มาซื้อนาฬิกามาฝากป้า
เฮ้ย สมาร์ทวอทช์ขอบใจมากเลยนะ อุตส่าห์ซื้อนาฬิกาใหม่ให้ป้า
จากตัวอย่างนะฮะเจมินซื้อนาฬิกาสมาร์ทวอทช์มาให้พี่ยมเอามาให้ถึงออฟฟิศ บี เค แอล เลยนะครับเรียกว่าเพื่อนๆนี่กระดีกระดากันใหญ่เลยว่าเมียซื้อนาฬิกายังแพงให้เลยนะฮะแต่พี่ยมนี่ไม่สำนึกคุณต่อเมียเลยนะฮะ
เดี๋ยวคืนนี้ม้าจะไปนอนบ้านแม่ป้าไปดูแลร้านด้วยนะ
ป้าจะดูแลร้านให้อย่างดีเลยให้สมกับที่เมียรัก
ไปแล้วนะ
จ้า
รู้ว่าเมียจะไปนอนบ้านแม่นัดสาวมาเลยครับกะว่าใส่เต็มจัดเต็มจัดหนักเต็มที่ครับผมแต่พอรุ่งเช้ามาอีกวันหนึ่ง
มามาถีบป้าทำไมเนี่ยฮะ
เมื่อคืนมึงไปบะบะโอบะกับใครมา
เจมินกระโดดถีบเขาให้เลย <laughs> บอกว่าพี่ยมเนี่ยพาสาวไปบะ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 โอบะบะบะโอบะที่ไหนหรือเปล่านะฮะโอ้โหเรียกว่าตัวอย่างนี้ออกมาแบบจัดจ้านรุนแรงเหลือเกินนะครับแต่เดี๋ยวเราจะมาลองเดากันดูนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่กับประเด็นเรื่องราวต่างๆ
พี่ยมทำไมไม่รับสายล่ะคะนุชนั่งรอข้างล่างตั้งนานแล้วเนี่ย
แม่ไอ้แก่เมียไม่อยู่โทรเรียกเด็กเลยเหรอฮะ
กูนัดน้องเขาไว้ก่อนที่จะรู้ว่าเจมินไม่อยู่
ประเด็นแรกครับผมนาฬิกาที่เจมินเนี่ยซื้อให้กับพี่ยมอาจเป็นนาฬิกาสมาร์ทวอชที่มี จี พี เอส ติดตามตัวพี่ยมอยู่ครับมากไปกว่านั้นอาจจะถึงขั้นฟังเสียงได้แอบส่องดูได้ จากวิดีโอหรือจากกล้องของตัวสมาร์ทวอชนะครับอาจจะถึงขั้นรู้ว่าอะไรเป็นอะไรเลยว่างั้นเถอะนั่นหมายความว่าการให้นาฬิกา ที่เจมินให้กับพี่ยมนี้อาจจะเป็นแผนที่ถูกวางมาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับและการไปนอนบ้านแม่ของเจมินนั่นก็คือจิ๊กซอว์อีกแผนหนึ่งที่จะทำให้หัวงูอย่างพี่ยมเนี่ยเปิดเผยตัวเองออกมาและกระทำการชั่วร้ายขึ้นกับเมียของตัวเองนะฮะนั่นคือการนัดสาวมาซึ่งมันก็เป็นจริงครับผมเจมินยังไม่ทันจะไปไหนตอนไหนเลยนัดสาวมาที่ บี เค แอล แล้วครับและหลังจากนั้นพี่ยมแกก็คงพาสาวไปสมลุยกุ้ยบุ้ยโบโบเบเบ้อะไรก็ว่ากันไปครับพอถึงรุ่งเช้ามาเจมินเนี่ยเนื่องจากมี จี พี เอส ติดตามหรือแม้กระทั่งใส่แอปพลิเคชันที่แอบฟังดูวิดีโอได้จากสมาร์ทวอทช์ที่พี่ยมใส่เนี่ยแหละฮะจนเธอได้รู้ว่าพี่ยมเนี่ยแอบไปบะบะโอบะบะกับผู้หญิงคนไหนสักคนหนึ่งเธอก็เลยรีบมาจัดการพี่ยมในรุ่งเช้าอีกวันหนึ่งครับผมและผมว่านะถ้าเดานะไม่ต้องเดาไปอย่างอื่นเลยมีเรื่องนี้เรื่องเดียวครับเพราะว่าสมาร์ทวอทช์เสร็จปุ๊บไปหาแม่ <laughs> และพี่ยมก็เมื่อเมียไม่อยู่ก็เลยพาสาวมายังไงก็ต้องเป็นอย่างนี้อย่างแน่นอนครับผมอันนี้เดาไว้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะถ้าผิดเนี่ย เออช่างมาเถอะ <laughs> เดี๋ยวผิดขึ้นมาแล้วทำอะไรไม่ได้นะ <laughs> อ่าดังนั้นน่าจะออกมาเป็นอย่างนี้อย่างแน่นอนแต่การที่ผมจะเดามากกว่านั้นก็คือเจมินทำอย่างนี้ไปเพื่ออะไรครับทำไมจะต้องทำอย่างนี้ด้วยเพราะจริงๆก็รู้อยู่แล้วว่าผัวตัวเองอ่ะคือเป็นคนเจ้าชู้แต่จะจับได้แบบคาหนังคาเขาไปเพื่ออะไรตัวเองจะทุกข์เปล่าๆเสียเวลาเปล่าๆเพราะเจมินมีวัตถุประสงค์หลักครับหรือวัตถุประสงค์ใหญ่เลยก็ว่าได้นั่นคืออาจจะอาศัยสถานการณ์นี้เนี่ยบอกเลิกพี่ยมครับแล้วสุดท้ายต่างคนก็อาจจะต่างอยู่กันครับเพราะว่าไปเคมีของพี่ยมกับเจมินเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเอามาเล่นกันเลยนะฮะไม่ค่อยได้อยู่ในฉากเดียวกันน้อยมากนะครับที่มีโอกาสอยู่ในฉากเดียวกันแล้วดูเหมือนผู้กำกับจะเริ่มให้เจมินกับพี่ยมเนี่ยห่างเหินกันก็ด้วยอาจจะปูทางแล้วก็มีบริบทที่เจมินเนี่ยมักพูดอยู่บ่อยครั้งครับว่าอยากจะเลิกกับพี่ยมและพี่ยมก็เริ่มเจ้าชู้มากขึ้นนะที่บอกว่าจะเป็นถังทองตอนนี้ก็กลายเป็นถังขี้ไปเรียบร้อยนั่นอย่างที่ว่าแล้วล่ะครับดังนั้นเนี่ยเหล่านี้ที่พูดมาทั้งหมดอาจจะเป็นเบาะแสที่จะพาไปสู่การบอกเลิกกันของเจมินกับพี่ยมนั่นแหละครับผมและเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับตัวอย่างที่ออกมามาเดาทางกันสนุกใต้วิดีโอนี้นะครับในคอมเมนต์เลยครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราและทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดีครับ
Wanna keep moving, keep my head up when I act. Head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams.